ตกค่ำแลงมาเราก็ให้อาหาร ลูกๆเบิ่ง เราต้องตรวจสอบเบิ่งพร้อมว่าแต่ละมื้อกิน เบิดบ่เบิดหรือบ่เบิด เอ่อกินหลายกินน้อยต้องสอบเบิ่งพร้อมครับ เอ่อไปอื่นนำผ่านเบิ่งครับ ลูกๆเราอาหารเบิด เอ่อ พารวย พารวย กับเจ๊กุหลาบ กินน้อยนะลูก กินน้อยนะ หนูกินน้อยนะลูกเนี่ย กินให้มันเยอะๆหน่อยลูกเนี่ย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 อาหารเนี่ย เนี่ยอาหารเนี่ยพ่อใส่ไว้อยู่เนี่ย กินให้มันเยอะๆเนี่ย เจ๊กุกับไปในน้อยนั่นน่ะ โชค นู่น อิ่มแล้วไปนอนแล้ว ดาวเรือง กินดูครับ กิน เกลี้ยงเลย ไม่เลย เนี่ยคอกนี้ไม่เลยเกลี้ยงเท่ากันนะส่วนนี้เท่ากัน เพราะเราผสมกระมังกระมังเดียวเราก็มาแบ่งครึ่งให้ อิ่มแล้วนู่นไปนอนนู่นแล้วตรงใต้ยุงนู่น แต่ นี่ครับ เจ๊กุหลาบ เจ๊กุหลาบกับพารวยยังกินอยู่ครับ กินอยู่อาหารก็ เหลือค่อนข้างเยอะครับ เหลือค่อนข้างเยอะ นี่ เหลือค่อนข้างเยอะครับเหลือค่อนข้างเยอะ กินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆจะได้ไข่ไวๆ